สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ช่วงเวลานี้ยังคงมีดาวเดินผิดปกติอยู่ถึงสี่ดวง ตามภาพที่คุณเห็น จะมีทั้งค่อยๆเดินช้าแล้วก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ว่าในขณะเดียวกันดาวยังอยู่ในตำแหน่งที่ได้มาตรฐานดี ทั้งดาวพุธ ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวศุกร์ ฉะนั้นดาวหนึ่งดวงนะคะ สามารถให้ความหมายได้ทั้งในด้านบวกแล้วก็ด้านลบ ดาวก็เปรียบเสมือนตัวแทนของคนเรานี่แหละค่ะ ก็จะมีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้ ด้านมืดหรือว่าด้านสว่างของคุณส่งผลชัดเจนกว่ากัน อันดับแรกเลยนะคะ ให้คุณสังเกตภาพรวมของดาวแบบง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะ พอคุณเห็นแล้วคุณจะทราบได้เบื้องต้นว่า เดือนนี้ฉันจะหนักหรือว่าเบา หรือว่าทิศทางการพยากรณ์จะออกไปในรูปแบบไหนนะคะ ดูจากชื่อภพเรือน อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหา ความเสียหาย ฉะนั้นเมื่อใดค่ะ ที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ เริ่มกันจากดาวที่มีการขยับย้ายราศีกันก่อนค่ะ ดาวอังคาร เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะ แล้วก็ลาภะ วันที่ สิบแปด สิงหาคมจะขยับจากภพสหัชชะย้ายเข้าภพพันธุ ตีความตามชื่อภพเรือนนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน สิ่งปลูกสร้างต่างๆค่ะ สถานะความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว เครือญาติ ภูมิลำเนาถิ่นที่เกิด การศึกษาหาความรู้ทักษะใหม่ๆ ความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานก็ได้ งานดีครอบครัวก็อยู่ดีกินดีค่ะ งานผันผวนความเป็นอยู่ในครอบครัวก็ผันผวนตาม แต่ก่อนที่จะไปถึงวันที่ สิบแปด นะคะ ความกดดันในเรื่องของสังคมคนรอบข้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน ก็ยังคงรบกวนคุณเข้ามาได้ตลอดเป็นระยะระยะ ด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูค่ะ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม กำลังจะเข้าไปอยู่ในภพธาตุดินนะคะ ไม่ค่อยส่งเสริมในเรื่องของธาตุ แต่ว่าความเป็นลมค่ะ ยังไงก็ย่อมมีการเคลื่อนไหว แค่ว่ามันอาจจะไปได้ไม่เต็มที่ ไม่ได้ปลอดโปร่งนัก ถ้าเปรียบเหมือนการเดินของคนเราก็เดินได้ปกตินี่แหละค่ะ แค่ว่าเดินได้แบบไม่เร็ว มีช่วงหยุดช่วงผ่อน คุณอาจจะเลือกที่จะยืดหยุ่นหรือว่าปล่อยวางอะไรได้ในบางเรื่องค่ะ อย่างถ้าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะพยายามในหลายๆเรื่องค่ะ แต่ว่ามันอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง มาถึงตอนนี้คุณจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้น แล้วก็ลองปล่อยให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็น แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือดาวหลุดออกมาจากตำแหน่งของดาวคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ ซึ่งก็เป็นการหลุดออกมาชั่วคราวค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเดินมาเจอกันใหม่ ช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณย่อมมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจ กับสังคมคนรอบข้างมากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน บางคนก็มีเรื่องของการสูญเสีย การจบการจากการเลิกรา หรือต้องออกจากงาน การจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง หรือไม่ก็มีเรื่องของสุขภาพค่ะ การเจ็บไข้ไม่สบายของคนในครอบครัวที่ต้องดูแล มีความขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าถูกแย่งผลงานความดีความชอบก็ได้ ทั้งหมดนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูทั้งสิ้น มีบางเรื่องที่คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านไปค่ะ แล้วก็มีบางเรื่องที่คุณยังคงต้องกำลังรับมืออยู่ ในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวอังคารยังได้มาตรฐานเป็นมหาจักร คุณต้องขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะค่ะ คุณจะได้พบเจอความท้าทายใหม่ๆในเรื่องของการงานพอสมควร มีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างภาษา บางคนคุณมีความคาดหวังที่จะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ และคุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางจริงๆนะคะ แต่ก็อาจจะต้องรอหน่อยค่ะ ช่วงนี้ก็เหมือนว่าจะมีสัญญาณที่ดีบางอย่างเข้ามาเฉยๆ รออีกนิดนึงค่ะ รอให้ดาวประจำตัวของคุณเดินหน้าเป็นปกติก่อน น่าจะประมาณช่วงปลายเดือนกันยายนเข้าเดือนตุลาคมนี่แหละค่ะ เตรียมทำเอกสารวีซ่ารอได้เลย หรือไม่นะคะ บริษัทคุณทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาก็จะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ถ้าทำเรื่องของการค้าการขาย ก็ขอแนะนำให้ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้เลยค่ะ และสำหรับคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็มุ่งเน้นไปในสายงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ คุณกำลังมีไอเดียที่เกี่ยวข้องกับช่องทางการหาลาภผลบางอย่างค่ะ เหมือนว่ากำลังศึกษาเก็บข้อมูลอยู่ ยังไม่ได้ทำเป็นรูปธรรม อยู่ระหว่างการวางแผนการเตรียมงาน หรือว่ากำลังสะสางเคลียร์สิ่งที่ค้างๆบางอย่างอยู่ก็ได้ มองว่าคุณกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างแบบลับๆไม่บอกใคร หรือว่าได้รับการสนับสนุนอะไรบางอย่างแบบไม่เปิดเผยก็ได้ค่ะ ดาวอังคารนะคะอยู่ในบ้านของดาวพุธ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการใช้สติปัญญาการสื่อสารในการทำสิ่งต่างๆ คุณอาจจะมีแผนบางอย่างที่จะจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถหรือว่าที่ดินค่ะ เป็นไปได้หลายทาง อาจจะขยับขยายย้ายที่อยู่ วางแผนย้ายถิ่นฐาน จะซ่อมแซมซื้อขายหรือว่าปล่อยให้เช่าก็ได้ ดาวต่อไปนะคะที่จะขยับย้ายวันที่ สิบแปด สิงหาคมคือดาวอาทิตย์ค่ะ ย้ายเข้าภพสหัชชะกลับเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตร ภพเรือนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ การคบค้าสมาคม สังคมเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน การติดต่อ การสื่อสารเจรจาต่อรอง ข่าวสาร การโน้มน้าวชักชวน การไปมาหาสู่กัน หรือว่าการทำเอกสารสำคัญค่ะ คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ ดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ส่งกำลังถึงกัน อุณหภูมิและก็ความเป็นไปของบ้านเมืองของโลกใบนี้ก็คงจะมีความร้อนแรงมากขึ้นเช่นกันค่ะ มันดูสว่างไปหมดเลย และความที่สว่างนี่แหละค่ะ อะไรที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้ ถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีความก้าวหน้าในเรื่องนั้นๆให้คุณได้เห็นภาพได้บ้าง จะมีความสะดวกราบรื่นในการติดต่อประสานงาน อะไรที่มีความติดขัดหรือว่าค้างค้างมาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ก็จะมีความสะดวกคล่องตัวมากขึ้น เกณฑ์ของการที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาบ่อยมากขึ้น เป็นไปได้ทั้งเรื่องของการงานหรือว่าการไปมาหาสู่กันในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆ มีโอกาสที่จะได้รับการชี้แนะนะคะ หรือว่าการสนับสนุนจากสังคมที่คุณเข้าไปติดต่อไปมีส่วนร่วมอะไรบางอย่าง มีเรื่องของการถูกชักชวนถูกโน้มน้าวจากสังคมเพื่อนฝูง หรือว่าญาติพี่น้องบางคน เป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ ถ้ามีคนรู้จักใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีตำแหน่งหรือว่ามีศักยภาพพอสมควรค่ะ เขาสามารถนำพาคุณไปต่อยอดอะไรได้บางอย่าง จะมีลาภผลบางอย่างจากสังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เหมาะที่คุณจะพบปะผู้คนนะคะ ช่วงนี้ไม่ควรที่จะเก็บตัว หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ สำหรับความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงถูกรบกวนจากดาวบาปเคราะห์อย่างราหู ฉะนั้นเรื่องที่ดีแล้วก็เสีย สามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกันค่ะ หรือไม่ลาภผลบางอย่างที่ควรจะได้ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เวลาที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวอาทิตย์นะคะ ที่จริงแล้วมันค่อนข้างที่จะเห็นภาพค่ะ รู้สึกรับรู้ได้ แค่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน ถ้าไม่ได้มาในรูปของตัวเงินก็เป็นเรื่องของโอกาสที่ดีบางอย่าง ที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ ชื่อเสียงหรือการเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จัก และโดยเฉพาะในภพเรือนนี้นะคะ ที่จริงแล้วคุณมีโอกาสค่ะที่จะได้รับข่าวดีบางอย่างที่คุณรออยู่ เช่นว่าได้ทำเอกสารการจ้างงานที่ทำงานใหม่ หรือไม่ถ้ามีเรื่องขออนุมัติอะไรไว้ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ตามต้องการ และถึงแม้ว่าจะถูกรบกวนจากดาวร้ายอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าในด้านที่ดาวเป็นเกษตรค่ะ ไม่มีอานุภาพใดเหนือมากไปกว่านี้แล้ว ยกเว้นเสียแต่ว่าช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ ทักษาจรดาวอาทิตย์ใครเป็นกาลกินี คุณความดีบางอย่างก็อาจจะถูกลดทอนลงไปค่ะ ไปต่อกันที่ดาวศุกร์ค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ปุตตะนะคะ ช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้ค่ะ จะขยับอยู่สองภพเรือน ช่วงแรกจะยังคงอยู่ที่ภพสหัชชะ และหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมจะขยับถอยหลังกลับเข้าภพกดุมภะ ฉะนั้นช่วงแรกนี้นะคะ จะมีหลายอย่างที่มีความต่อเนื่องกับสิ่งที่คุณกำลังรับมืออยู่ตอนนี้ มันยังคงส่งผลถึงคุณอยู่ค่ะ โดยเฉพาะอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์ ยังคงมีเรื่องของบุตรหลาน ลูกน้องหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่คุณต้องเข้าไปช่วยเป็นธุระจัดการ เขาอาจจะมีเรื่องของการสอบการแข่งขันหรือว่าย้ายสถานที่เรียน หรือไม่เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ และก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยได้ หรือถ้าคุณเป็นหัวหน้าเจ้านายนะคะ ช่วงนี้ก็จะปวดหัวกับลูกน้องพอสมควรค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์เก่ามา และถ้าจะมีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นรักทางไกล พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวจะขยับออกจากอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูค่ะ ถอยหลังเข้ามาอยู่ในภพกดุมภะ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุน้ำ ความหมายของดาวตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาตอกย้ำเรื่องของไอเดียที่คุณจะมีความคิดเกี่ยวกับช่องทางการหารายได้ใหม่ๆ หรือคุณอาจจะถูกชักชวนให้ลงทุนทำอะไรบางอย่าง เอาจริงๆนะคะ ช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณยังเดินผิดปกติอยู่ค่ะ ยังมีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจผิดพลาดได้ หรือไม่ไม่ควรตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแต่เพียงลำพัง โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณยังไม่ควรประมาท และหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปแล้วค่ะ ปัญหาที่เกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าก็จะเริ่มลดน้อยลง หรืออย่างดีเลยนะคะ เขาอาจจะมีเรื่องให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจได้บ้าง หรือลูกน้องก็จะเริ่มทำงานได้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น เริ่มที่จะช่วยแบ่งเบาภาระคุณได้ หรือถ้ากำลังหาคนทำงานขาดลูกน้องนะคะ ช่วงนั้นคุณก็จะได้ลูกน้องใหม่ แต่อย่างไรสำหรับดาวศุกร์นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีช่วงที่เดินมาเจอคู่ศัตรูอีกค่ะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมาก ปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้ค่ะ มันมีโอกาสที่จะกลับมาใหม่ได้ บอกให้คุณทราบไว้เพื่อใช้ในการวางแผนแล้วก็ตัดสินใจนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ ช่วงที่ดาวอยู่ในตำแหน่งนี้ ลาภผลทางการเงินบางอย่างอาจจะมีเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะที่เป็นการลงทุนหรือว่าเก็งกำไรอะไรไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้ลาภผลจากสิ่งที่คุณลงทุนไว้ในอดีต การลงทุนในอดีตนะคะ จะกลับมาส่งผลดีบางอย่างให้กับคุณ ฉะนั้นช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบเจ็ด กันยายนโดยประมาณค่ะ ถือว่าเป็นช่วงนาทีทองของคุณนะคะ รีบสะสางสิ่งที่ค้างค้างจะทำอะไรรีบทำค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วยที่ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ ดาวกำลังเดินผิดปกติอยู่เช่นกัน จะมีทั้งหยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วก็เดินช้า แต่ว่าได้มาตรฐานดาวดีถึงสี่อย่างค่ะ เป็นราชาโชค มหาจักร อุจจาวิลาส แล้วก็อุดมเกณฑ์ มีดาวเสาร์ที่เป็นคู่สมพลอยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามส่งกำลังถึงกัน ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำ อยู่ในภพธาตุไฟ น้ำมาเจอไฟนะคะ ไม่ส่งเสริมในเรื่องของธาตุ แล้วก็กุมร่วมกับดาวอาทิตย์ค่ะ เจ้าของบ้านที่เขาตอนนี้มีกำลังไฟสูงมากเป็นเกษตร น้ำมาอยู่ในไฟนี่อยู่ยากนะคะ เหมือนกับคนนะคะที่ต้องอยู่ในที่ที่ไม่สามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะหลังวันที่ สิบแปด สิงหาคมไปแล้วนะคะ ที่ต้องกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ บ่งบอกว่าคุณยังคงมีเรื่องที่ต้องอึดอัดกับสังคมคนรอบข้างค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับบ้านคนในครอบครัว ฉะนั้นสำหรับดาวพุธนะคะ เราจะตีความทั้งในด้านที่ดีแล้วก็เสีย แล้วก็เอาจริงๆนะคะ เวลาที่ดาวประจำตัวเดินผิดปกติ ช่วงนี้คุณก็ต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ดีค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์คุณก็จะมีความแปรปรวน คุณจะถูกใจอะไรได้ยากสักหน่อย หลายๆอย่างความคิดของคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลา ตรงส่วนนี้ก็ต้องปรับต้องจูนกันด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปทำสิ่งต่างๆ หรือถ้ารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ ก็ต้องพยายามดึงความรู้สึกของตัวเองขึ้นมาค่ะ เกณฑ์ของการที่คุณจะได้ลาภผลบางอย่างจากทรัพย์สินมรดกของครอบครัว แต่ก็จะนำมาซึ่งความขัดแย้งกันเองในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆบางคน แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของมรดกทรัพย์สินเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีความขัดแย้ง เกณฑ์ที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับการหยิบยื่นการช่วยเหลือบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคน ได้รับมอบหมายงานยากๆสำคัญสำคัญให้ทำก็ได้ เพราะว่าดาวพุธกับดาวเสาร์นะคะ เขาจะมีส่วนที่เกื้อหนุนกันอยู่ แล้วก็มีดาวพระเกตค่ะ ที่จะขยับเข้ามากระตุ้นอยู่ในบ้านของดาวพุธกุมลัคนาวันที่ เก้า กันยายน และยิ่งช่วงนี้นะคะ คุณจะมีไอเดียเยอะที่เกี่ยวกับการทำมาหารายได้ คิดถึงความมั่นคงของครอบครัวมากเป็นพิเศษค่ะ อะไรที่เป็นโอกาสเป็นช่องทางช่วงนี้คุณจะเก็บข้อมูลหมด บางคนคุณถึงขั้นพิจารณางานที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำนะคะ ว่ามันตอบโจทย์คุณจริงหรือเปล่า มีอะไรที่ทำได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหม คุณจะมีความคิดลักษณะแบบนี้ ทุกอย่างคุณคิดแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ค่ะ คุณจะเห็นภาพมันชัดเจนหรือว่าทำให้เป็นชิ้นเป็นอันได้มากขึ้น ก็ต่อเมื่อดาวประจำตัวของคุณเดินหน้าเป็นปกติ แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรนะคะ ถึงตอนนั้นทำให้เต็มที่ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ มาสรุปภาพรวมของลัคนาราศีมิถุนกันค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ เหมือนว่าพวกคุณมีหลายสถานะอยู่ในเวลาเดียวกัน บางคนก็เพิ่งจบจากสิ่งหนึ่งและกำลังจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง บางคนก็กำลังรอโอกาสข่าวดีบางอย่าง บางก็กำลังซุ่มทำอะไรแบบลับๆไม่บอกใคร ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของความมั่นคงในอาชีพการงานของครอบครัวโดยทั้งสิ้น ทุกอย่างมันจะมาเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมของมันค่ะ คุณแค่เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สามารถเชื่อเซนส์ลางสังหรณ์ของตัวเองได้เลยนะคะ ช่วงที่ดาวพระเกตเข้ามาคุมลัคนาของตัวเอง แค่ว่าเรื่องสำคัญสำคัญค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ รอให้ดาวประจำตัวของคุณเดินหน้าเป็นปกติก่อน นั่นหมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีบางอย่างกำลังรอคุณอยู่ หรือถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ คุณจะเห็นว่าเราไม่ได้เน้นมาก เพราะว่าเอาจริงๆนะคะ คุณแทบจะไม่มีดาวอยู่ในภพเรือนที่เสียเลย น้อยมาก อย่างมากก็เป็นอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูค่ะ ซึ่งเรามองว่าคุณสามารถหาวิธีรับมือแล้วก็จัดการได้ โดยอานิสงส์ของดาวประจำตัวของคุณได้มาตรฐานที่ดี ยังไงก็ย่อมส่งผลในด้านที่ดีด้วยเช่นกัน อย่างที่บอกค่ะ ชีวิตคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกลิขิตเองได้ ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรง่ายขึ้นค่ะ มีแต่เราที่จะต้องเก่งขึ้น และใช้ประโยชน์ของโหราศาสตร์เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โดยที่มองทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เลือกที่จะเชื่ออย่างมีวิจารณญาณค่ะ เราเรียนโหราศาสตร์เรายังไม่ได้เชื่อทุกตัวอักษรในตำราเลย อะไรที่เราพิสูจน์ได้เราก็พิสูจน์ แล้วก็เลือกเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้วางแผนเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา เพราะว่าบางอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่ว่ามันช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ ฉะนั้นวิจารณญาณจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และเส้นทางของเราแต่ละคนก็คงปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่าส่วนหนึ่งมันก็เกี่ยวกับเรื่องของบุญกรรมที่ทำกันมาในอดีต แล้วก็เป็นสิ่งที่เรากลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ ฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีนะคะ ส่วนที่ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อความอยู่รอดก็ต้องทำ ในขณะเดียวกันจิตใจก็ต้องขัดเกลาให้เจริญตามไปด้วยค่ะ เก่งไปพร้อมๆกับการมีศีลมีคุณธรรมนะคะ และความดีก็จะช่วยประคับประคองให้เราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ